ราชวงศ์โรมานอฟเป็นราชวงศ์ที่ปกครองรัสเซียมายาวนานกว่า 3 ศตวรรษ แต่ในปี 1918 ความรุ่งเรืองของพวกเขากลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่น่ากลัว หลายคนเชื่อว่านี่เป็นผลจากคำสาปที่ถูกสาปไว้กับพวกเขา เรื่องราวของคำสาปนี้เริ่มต้นในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 19 ในเวลานั้นราชวงศ์โรมานอฟอยู่ในช่วงรุ่งเรืองที่สุด แต่เหตุการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อราชวงศ์ได้ทำการปราบปรามชาวบ้านและประชาชน พวกเขาทำเพื่อปกป้องอำนาจของพวกเขา ในระหว่างการปราบปรามครั้งหนึ่งราชวงศ์ได้จับตัวพ่อมดคนหนึ่ง พ่อมดมีชื่อว่าเกรกอรี รัสปูติน เขามีอิทธิพลต่อพระเจ้าซานิโคลัสที่สองและครอบครัวของพระเจ้าซานิโคลัสที่สองหลังจากนั้นไม่นานรัสปูตินได้ถูกลอบสังหาร แต่ก่อนที่เขาจะตายเขาได้กล่าวคำสาปว่า ราชวงศ์โรมานอฟจะล่มสลายด้วยเลือด และพวกเขาจะไม่มีวันได้พักผ่อนในสันติ ในปี 1917 การปฏิวัติรัสเซียเกิดขึ้น พระเจ้าซานิโคลัสที่สองถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์และถูกจับตัวพร้อมกับครอบครัวของพระเจ้าซานิโคลัสที่สอง ในปีถัดมาทั้งครอบครัวถูกนำตัวไปยังบ้านอีพาเทียฟในเมืองเยคาเตรินเบิร์ก ที่นั่นพวกเขาถูกกักขังและใช้ชีวิตในความหวาดกลัว คืนหนึ่งในเดือนกรกฎาคม 1918 ทหารบอลเชวิกได้รับคำสั่งให้กำจัดราชวงศ์ทั้งหมด พวกเขานำครอบครัวโรมานอฟลงไปยังห้องใต้ดินและประกาศว่าพวกเขาจะถูกประหารชีวิต ทุกคนถูกยิงและแทงจนเสียชีวิต ในระหว่างการประหารมีความเชื่อว่าแอนนาสตาเซียหนึ่งในลูกสาวของพระเจ้าซาร์ได้รอดชีวิตมาได้แต่เธอก็ถูกตามล่าและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แม้ว่าร่างของครอบครัวโรมานอฟจะถูกค้นพบและพิสูจน์อัตลักษณ์ในปี 1991 แต่คำสาปของรัสปูตินก็ยังคงเป็นปริศนา ความล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟได้ทิ้งร่องรอยและความกลัวในประวัติศาสตร์รัสเซีย เรื่องราวของราชวงศ์โรมานอฟนี้แฝงข้อคิดสำคัญ การใช้อำนาจอย่างไม่ยุติธรรมและการปราบปรามประชาชนด้วยความโหดเหี้ยมอาจนำมาซึ่งผลที่ร้ายแรง ไม่เพียงแค่การล่มสลายของอำนาจ แต่ยังรวมถึงการล่มสลายของความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากประชาชนอีกด้วย ความลึกลับและความน่ากลัวของคำสาปนี้ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราใส่ใจในความยุติธรรมและความเมตตาต่อผู้อื่น และนี่ก็คือเรื่องราวอันน่ากลัวและลึกลับของคำสาปราชวงศ์โรมานอฟแม้ว่าพวกเขาจะเป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องประสบกับความล่มสลายที่น่าสะพรึงกลัวจากคำสาปที่ถูกสาปไว้ ถ้าคุณสนใจเรื่องราวลึกลับและคำสาปที่น่ากลัวเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาให้คุณได้รับชมทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป